สวัสดีคุณพ่ออุดมค่ะว่าจะไหนกับพ่อ
ครับสวัสดีครับ งวด94แม่พ่อ
เอา
ป้านอันเฮ็ดดังก็ถามพ่ออยู่พ่อลืมแหม
ค่ะ
อันฝันว่าไปบ้านเก่า
จ้า
เรียนไปเห็นวัดโอ้เห็นไก่สี่ตัวอยู่ในวัด
อืม
บัดมาคิดพ่อมันไปแล้วโอ้ย จะได้ก็ออกสี่เก่าเก่าสี่แม่นอีหลีอยู่เลย
โอ้มือที่เฮาถ่ายคลิปกันล่าสุดมือนั่นนะบ่
แม่นเมื่อนั้น
ที่เจ๊ตังมากับลูกชายน่ะนะโอ้จ้า
แต่ว่ามื้อคืนนี่
เป็นจะไดฝันบ่
โอ้ยฝัน สงสัยที่แม่นนั่นที่มันเรียกกันถามยายเฒ่าอยู่นั่น
เลขหยัง
เรา เราบ่รู้สึกหยังเนี่ยถามเรา เรียกว่า บ่ฝันก็บ่ได้แล้วเลยก็ว่า
อืม
เขาเรียกมักแม่ว่าสิ
จ้า
เขา90กว่าแล้ว เขาหลงจีบแล้ว
บ่
ไปบ่ได้ถาม
บ่ได้ยายอยู่เฮือนบ่
ยายอัน อ้ายน้องกันล่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยว่า34แล้วว่า
พ่อถามเพิ่นบ่
แม่น
ถามว่าอันเอาเลขหยังบ่
เราเว้าหลายมื้อ มันว่าอยากได้เลขนำมาที่
ค่ะ
ตัวใดที่ออก
ค่ะ
โอ้ยบ่ฝันก็บ่ได้แล้วแล้วว่า
อืม
เอ้า เดี๋ยวนี้นั่นอยู่ไสเดี๋ยวนี้อยู่กรุงเทพแล้วว่า <laughs> แล้วหลงทีบ
<laughs> ทั้งๆที่เราอยู่เฮือน
เออเราอยู่เฮียนอยู่
ค่ะ โอ
เอาอยู่ไสกันเดี๋ยวนี้ก็อยู่เฮียนนั่นตัวอยู่นำลูกนำหลานนี่แหม
้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้ย บ่
อืม
บัดนี้เลขนั่นอยากได้เลขนำเราเคยบอกถือนะพ่อเลยถาม
ค่ะ จ้าพ่อ
เราเคยบอกถือกว่านี้พ่อเลยว่าอยากได้เลขนำนะตัวใด
ค่ะ
โอ้ยบ่ฝันก็บ่ได้แล้วแล้วว่า เลขมักแหมเลขไม่ใหญ่มักแหม
มันใหญ่มักตัวใด
เออ
เลขมัก
34แล้วว่า
โอ้เราก็เลยบอกว่า34บ่ค่ะ
34ว่าซั่น
โอ
บัดนี้
้
เมื่อคืนนี่พ่อฝั
ฝันว่าจะไดพ่อ
นว่าคือจัง ไปจังไปไหนแต่ว่าคือจัง คือพระราชินีอั่น พันปีนี่แหม
ค่ะ
มันสิเกี่ยวกับยายนี่ล่ะ
อืม
เราก็90กว่ากันเลยเนาะ
อื
ปรากฏว่า
ม
คือจังเป็นตัวแดงๆคือจังว่า34 34บัดนี้ พ่อก็ นอนหัวเมื่อกัน ว่าโอ้ย บ่จำก็ได้ดอกแม่
อืม
อยู่เฮียนเราก็ได้ยินนำว่าซั่น
ได้ยินว่าจังได
สิแม่น สิเกี่ยวกันกับแม่ใหญ่ยายนั่นเพราะว่าเราก็อยู่นำกันมื้อ
ผู้บอกเลขนะ
แต่แม่น
โอ้ที่แรกเราบอกเลขหยังก็พ่อ
แต่ว่าพ่อ 34
แล้ววันนี้อันนี้เด้ฮะนี่ ฝันเกี่ยวกับเพิ่นเด้
มันเกี่ยวกับเพิ่นนั่นล่ะมันว่าอั่นพระราชินีพันปีแล้วแต่ว่า มันเป็นคือจังนั่นยาแม่ย่าใหญ่แม่มาบอก
อืม
เพราะว่ามันต้องเกี่
คล้ายๆกับมีคนบอก
ยวกันกับมันผู้เราบอกนี่
โอ้แสดงว่ามีคนมาอ่านบอกเล่าดินี่
นั่นล่ะจังว่าพ่อฝันเกี่ยวกับมัน
ค่ะ
พันปีเพิ่นน่ะแม่
อืม
ปัดคิดพ่อโอ้ย เลยไปถามแม่
ค่ะ
ฝันเลขมันขึ้นตัว ฝันเป็นตัวแดง ใจวายใจวายที่ว่าเลขอยู่ออกตัวนี้ล่ะ
ฝันเป็นตัวแดงใจวายบ่พ่อ
แม่นเป็นตัวแดงใจวายเลยแม่น
ตัวใดล่ะมันแดงใจวายนี่
ก็34นี่แหล้ว
โอ้
34ตัวเดียวนี่แหล้วพ่อ
ค่ะ
เมื่อกันก็โอ้ย34กันเดียว
จำได้คักแม่นบ่พ่อ
จำได้ก็34เลยแหล้ว แต่ว่าบัดนี้ว่า เห็นผู้นั้นผู้นี้ก็ ว่า สิบอกเขาก็บ่บอก
ค่ะ
ว่าจะบอกผู้นั้นบอกผู้นี้ก็บ่บอก
อืม
ว่า ฮอดมือมากูซื้อเอาเองด้วยแล้วกัน
บ่บอกไผว่าติ
บ่บอกผู้ใดว่าบ่ฟ้าวบอกไปแล้วมันสิบ่ออกไปซั่นว่า
โอ้อันฝันนี่ฝันเห็นเป็นโตเลย
ฝันว่ามันเพิ่นบอกกันแหมว่าแต่ว่าหัก คือจังว่าตัวหนังสือน่ะมันเป็นแดงๆเนี่ย 34 34เป็นคือจังลอยๆไปไหม
อื ม เป็นเลข34ลอยไปบ่พ่อ
แม่น
โอ้แต่ว่าคล้ายๆกับเพิ่นบอกแล้วเห็นเลขนำบ่
นั่นล่ะคล้ายๆเพิ่นบอกนั่นล่ะเพิ่นบอกนั่นล่ะ
อืมค่ะ
เพิ่นบอกนั่นล่ะแต่ว่า มันเลยสิเกี่ยวกันกับ ยายนั่นบอกเพราะว่า
อืมเกี่ยว
แต่ว่าในความฝันนั่นว่าไอ้พ่อ พระราชินีนั่นพันปีเพิ่น
ค่ะ
ว่าเพิ่นเป็นผู้บอก ว่านี่พ่อขึ้นได้
อืม
ยายนี่เราก็เกิดพร้อมกันกับเพิ่นเด้
อายุเพิ่นซ้ำกันบ่
อายุก็
โอ
90กว่าคือกั้น
อืม
91 91 90นี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอายุเราก็มา 91
สิเป็นเลขสูงบ่เนาะ เนาะ
91แต่ว่าพ่อว่ามันสิบ่มา
สิเป็น
ตัวเก่านี่อิหยังล่ะมันออก843นี่
ฮะตัวใดล่ะพ่อตัวเก่าเฮา
งวด843แหม
โอ
มันออกไป้แล้วมันปลายปีแหม
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันออกเป็น34เด้เพราะว่ามัน34กันล่ะนี่
งวดนี้เนาะ
แม่น
เพราะว่าไอ้คุณยายก็บอกตัวนี้
แม่น
พ่อฝันแดงจึ้งครึ่งกับตัวนี้
แล้วบอกกันละบัดนี้มาฝันเกี่ยวกับมัน มาฝันเกี่ยวกับมัน
ค่ะ
พระราชินีเพิ่น
อืม
บัดนี้เลยคิดพ้อโอ้ต้องเป็นยายนั่นล่ะบอกเลขนั่นล่ะ
อืมต้องคุณยายเนาะ
มันเลย ความฝันมันเลยเกี่ยวโยงไปหาเพิ่นผู้นี้คือ
แต่ว่าคุณยายเราก็อายุหลายแล้วเราก็สิจำหันจำนี้บ่ได้แต่ว่าก็
โอ้ยเราหลงทีบพอสิถามเลขเราน่ะ
อืม
เราหลงทีบแล้ว ก็เลยถามเพราะว่าเราเคยบอกลูกเราถือ
เราเคยบอกถึกแม่นบ่คะ
เป็นตัวเราบอกกัน
โอ้
พวกนั้นลูกสาวขึ้นมาจากกรุงเทพ
ค่ะ
ไปถ้ามันเราเว้าหยังล่ะ เขาก็ว่าโอ้ยคือเลขตัวใดจังซี่ล่ะ
ค่ะ
เราก็เลยบอกเขามันตัวใดงวดมัน 92
จักโตพ่อเพิ่นบอก
มันเราบอกตัวเดียวเตี้ยๆล่ะ
บ่ โอ้ค่ะ งวดนี้เพิ่นบอก 34 แม่นบ่ค่ะ
34 ว่ามื้อแลงพอไว้ลองเล่าอยู่นี่ <laughs> เพราะเราฝันเมื่อคืนนี่แหม
เอาไปลองเอาไปเสี่ยงตำลาวเบิ่งพร้อมแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ค่ะ กะเป็นความฝันเนาะค่ะ ของพ่ออุดมกับคุณยายบอกนะคะ ตัวเลขตรงกันนะคะท่านผู้ชม
เลขอันนั้นพ่อมันเป็นนั่น
เลขสูตร
452
เลขสูตรตัวใดพ่อ
452 459
452 459
เออ เพราะว่ามันงวดมื้อนึงมันก็มาเด้
ค่ะ
มันก็มา 56 563 เด้
ค่ะ แต่เอางวดว่างหันเลขพ่อเขาบ่เลขสูตร หนูบ่ได้มาทายเด้
มันก็เข้าอัน 563 นะ แต่ว่ามันเป็น
เอาคือเข้าสามตัวพุ้นติพ่อ
มันเป็น 568 มัน 8 มันเป็น 3
ค่ะ
เพราะว่าเลขมันดังโพด พ่อก็บ่ซื้อ เพราะว่าเลขย้ายแล้ว
ค่ะ
มันดังนะ
ค่ะ
พ่อก็เลยว่า
มันไปเจอเลขดังพ่อเลยบ่ซื้อ แม่น แต่ว่าตามสูตรนะของพ่อเข้าตัวใดก็
โอ้ย ก็ได้ที่งวดก่อน งวดก่อน งวดอัน 89 89 อันที่นั่น
ค่ะ
มันก็เลขพี่เลขน้องเนี่ยทั้งหน้า
ค่ะ
งวดรุ่นมานี่ก็เป็น 56 563 มันบ่ แต่ว่าของพ่อมันเป็น 568 บัดนี้ เป็น 568 8 มันเป็น 3 8 กับ 3 เป็นตัวเดียวกันเลย
ค่ะ
บัดนี้งวดนี้มันเป็น
งวดนี้ได้ตัวใดพ่อ
มันเป็น 456 แต่ว่าเพราะว่ามัน 6 มันมักอวยเป็น 9 มันตามที่จริงมันก็ 456
456 กันไว้เป็น 459 บ่
แม่น
โอ้ อะ
คันคือเลขอันงวดพวกนึงนั่น
เออ งวดนี้ฝากเอฟซีไว้เม็ดเดียวบ่พ่อ เอาเม็ดเดียวเลยเนาะ แคนๆ เนาะ
นี่แล้ว
อ้าว แคนๆ เด้อพี่น้อง ตัวใดก็พ่อ
456 459 นี่ล่ะ
456 เป็นตัวหลัก แม่น 459 จะเป็นตัวรอง ให้เอฟซีตัดเล่นนำ
พ่อจะเอาอัน 459 456 นำกันนั่นล่ะ เพราะว่ามันบ่มั่นใจกัน
เอาท่อกัน
ปกติมันเป็น 6
ค่ะ
ตัวหลักมันเป็น 6
ค่ะ
คันคืองวดวันหนึ่งตัวหลักมันเป็น 8 แต่ว่าบัดนี้มันมา 3 เลย
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเลขพี่เลขน้องกันอีกว่าเป็นเลขหน้านี่
ค่ะ
ที่ตัวหนึ่ง
ฮะ
มันเป็น 452 นะตัวหนึ่ง
มาจะไดก็พ่อ
ตัวหนึ่งมันเป็น 452
เอาอีกตัวหนึ่งบ่
แม่น ตัวนี้ตัวกันนี่คือนี่
ฮะ
แต่ปกติมันเป็นตัวนี้ล่ะ แต่ว่าตัวนี้กันไว้ซื่อเด้นี่
อ๋อ
บาดนี้
ตัวหลักมันตัวใดนี่
ตัวหนึ่งน่ะเพียงว่ามันเพี้ยนไป มันจะเป็น 2 452 น่ะ
ฮะ
452 หรือเอาสองตัวหรือซื้อก็ได้ เอา 52 ไว้
เอาตัวใดพ่อ
52 กันไว้
อ๋อ 52 บ่ อ่ะ
แม่น แต่ว่ามันจะเป็น 452 พ่อ
ค่ะ
ตัวหนึ่งน่ะ ชุดกัน ถ้ามันบ่มา 6 มา 9 แหม
ค่ะ
มันจะเป็น 2 มันเนาะ
เอาเป็น 42 บ่ หรือ 52
52
เอา 52
เอาสองตัวก็ได้ 52 ซื่อๆ ก็ได้
เอา 52
แม่น
ใส่นี่เนาะ
แม่น
52 นะคะท่านผู้ชม ย้ำตัวเลขให้ FC เนี่ยพ่อ จากไสมาไสเนี่ย พ่อเป่าให้ FC ฟังก่อน เป็นเลขฝันบ่ หรือเลขหยัง
ตัวนี้มันเป็นเลขอันคำนวณสูตรเก่า สูตรมันออกมาแล้วแหม พ่อมึง
ฮะ
ตามสูตรมันแหม ซุม 456 459 นี่ แต่ว่า 52 นั่นก็เป็น 452 แต่ว่าตัดเอา 52 ซื่อ
ค่ะ
ถ้ามันออกสองตัว
สรุปก็คือ
ตัวเด่นๆ
เอาโชว์มา หลักๆ โชว์ให้ FC ดูก่อน
34 นี่ล่ะ หลักๆ นี่
ตัวใดเกาะ สรุป
34 นี่
อ๋อ ตัวหลักนี่ 34 บ่ เบิ่งสิเบิ่งให้
ปกติพ่อไว้
นี่
วันนี้พ่อมั่นใจนี่
มั่นใจ
คือ 3
ฮะ
34 นี่
มั่นใจตัวนี้บ่พ่อ
แม่น
โอ้ เฮ็ดจั่งใดคือว่ามั่นใจแฮง
คือฝันแล้วก็มีคนบอกพร้อม
ค่ะ
เป็นผู้เฒ่า ผู้เฒ่าที่หลงหน้าหลงหลังแบบบ่รู้อิหยังล่ะ
เพิ่นเคยบอกถืกบ่พ่อ
เคยบอกถืก แต่ว่าพ่อได้ถาม
ค่ะ
แล้วตามธรรมดาแล้วสิบ่บอกเลยเด้
ค่ะ
บาดนี้พ่อเห็นแล้วบ่รู้จักว่าอยู่ไส ถาม ตอนนี้อยู่ไส กรุงเทพฯ แล้วว่ะ